พาพี่น้องไทย เส้นทางจากหน้าบ้านครับ ใส่เวลาจังนาทีนะครับไปหาสวนโพนหาดเฮา เบิ่งว่า โอ้ยพ่อไม่ใหญ่ ใหญ่สวัสดีครับ ภาพแข็งแรงไปเฮ็ดเถียงหน้าหน่อยโพนหาด ครับไป ย้ายแล้ว สมัยก่อนก็ย้ายแล้วก็หาเฮ็ดแถวนี้แหละครับโอ้เดี๋ยวเด้อครับเด้อโอ้ยขากล่องติดด้วย นี่ครับประมาณสี่สิบครับ สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็จะเป็นทางดำครับสวนเฮา ในเขียงงัวเพิ่นอยู่ข้างๆนี่ ฝากงานปลาร้าเบานิ้วให้เราขายอยู่ เขียงงัวนี่เป็นโค้งครับโค้งไปอีกหมู่บ้านหนึงครับนี่ นี่ผมไม่มีขากล่องกับที่สั้นๆนะ ปึ๊บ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 นี่ครับ อันนี้เฮาก็จะเป็นทางลงเฮา ขอหยาดเข่าเกียร์หน่อยนึงเด้อ อึ๊บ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  มาเนี่ยบ่โฟกัสอะครับ ปึ๊บใส่เวลา หนึ่งนาที เดี๋ยวมาปึ๊บอึ๊บเขานี่ครับทางที่ผมมาตัดไว้ครับนี่ นี่เป็นทางที่เฮาลงไปสวนเฮาอนาคตก็อยากให้เพิ่นเอาคอนกรีตมาลงครับเพราะว่ามันติดทางดำนะครับเนาะ อันนี้เฮาก็ เดี๋ยวมีเวลามาตัดนี่ครับนี่ ตัดทั้งคานนี่ออกว่ามันก็ ถูครับ ขูดรถเฮาครับ สงสารรถ นี่ก็เป็นเส้นเส้นทางข้างบนนะครับบนติดทางดำ อีกทางหนึ่งอ่ะลงไปทางเขาเรียกว่าทางพีภาษาทางปลาทาง ไฮ ทางข้างหน้าเนี่ยมันมันมันหกแห้งครับไปบ่ได้หรอก ผมไปรอบนึงโอ้สงสารรถแห้งทั้งไม้ยูค่าหัก ขูดรถขวกคากขวกคากอยู่ นี่ครับยังมียังมีขูดบางนิดหน่อย แล้วต้องพยายามขับระวังเอา นี่ครับ บรรยากาศ มือบนอีกนะครับเนาะ เส้นทางจากทางดำลงมานี่ผมว่าประมาณสักหนึ่งร้อยเกือบสองร้อย สองร้อยเมตรเนี่ยครับ เนี่ยสองร้อยเมตรถ้าลองว่าเฮาสอขอไฟฟ้ามานี่มันสิ นี่หอดสามแยกครับนี่ เป็นสามแยกมาจากทางบ้านครับนี่เขากำลังพัฒนาเส้นทางนี้ขึ้นมา ตอนนี้เขาลงทางหินแล้วครับ ทางหินดำ ของเฮากสิมาทางนี้ครับเลี้ยวขวาสวนเฮา เลี้ยวขวามาปึ๊บนี่ครับ เลี้ยวขวามา อันนี้ก็เป็นทางทะลุอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ นี่เป็นบรรยากาศของไฮมันนะครับนี่ ไฮมันพ่อลุง ไฮมันลุงทั้งสองนี่ลุงของลุงของป่าของลุงเพิ่น งามครับบรรยากาศบ้านเฮาลมพัด วันนี้ถือว่าลมแห้ง นี่ต้นยังบ่ล่ะ ลมพัด กลับไปส่งยายมาเมื่อกี้ยายเล่ามาลงสวนนำนี่กับผักผักเกษตรยายเราว่าเราปลูกไว้ตั้งแต่สมัยพุ่น เกษตรน้อยบ้านเฮา ยกสมตำผู้ใดมัก สุดยอดอยู่ครับ นี่ครับเข้ามาใส่เวลาครับเรียนๆนะครับใส่เวลาสามนาทีครึ่ง บ่ไกลครับ บ่ไกลกับสวนเฮาปานใด นี่ครับปึ๊บหอดแล้วครับหม่องผมจอดประจำครับ เอาแน่ลงไป ปึ๊บ นะครับทางลงสวน โอ้ยครับ เดี๋ยวเด้อผมจอดรถก่อน แนมลงไปเขาก็จะเห็นตัวปกเห็นกงหาดครับนี่ เดี๋ยวซูมพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ ปึ๊บนี่ครับ มันก็จะเป็น แนมเห็นเถียงหน้าหน่อยเฮาอยู่บนครับเดี๋ยวรอเขามามุ่งหลังคานะครับเนาะ มันบ่ค่อยโฟกัส ผมว่าพอดีครับบ่หน่อยบ่ใหญ่ โอเคครับรอติดตามครับรอบ่ายเพิ่นจะมามุ่งหลังคาให้บ่ พายายมาชมสวนครับ โอ้ย ยายหนึ่งก็รับปากแล้วว่าสิมาพามาเบิ่งสวนเราก็ไปก่อนแล้วครับ ยายนี่ก็ พาเรามาเบิ่งโคกหนองนาเฮา งอมงอมงอมไปแล้วครับพุ่นนะ ช่วงบรรยากาศโคกหนองนาเฮา ช่วงเวลาเก้าโมงเช้าครับผมแดดกำลังมาลมพัดว่อยๆครับ นี่ครับ ลมหนาวหนาวเริ่มมา พัดยอดยูคาลิปตัสเฮาปลิวไสวครับ ตื่นมาเมื่อเช้าลมโอ้ลมหนาวมาแล้วดีใจคัก พาไปน้องเฮาเบิ่ง นี่ก็เป็นต้นหมากที่ผมปลูกไว้ตั้งแต่เดือนมีนาครับ เดือนมีนาหรือว่าเดือนกุมภาพันธ์ไม่แน่ใจ วันครบปีแต่ก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับนี่ครับบรรยากาศต้นหมากนะครับเนาะก็เริ่มใหญ่แน่แล้วครับ เดี๋ยวมารอบนี้ครับ เกี่ยวข้าวรอบนี้เป็นรอบแรกที่มา หลังจากปลูกต้นไม้ไว้เฮาสิเอาฟางครับมาปกครับ มาปกต้นหมากพรวนดินให้มัน อันนี้สร้างเพิ่นไปเฮ็ดงานอีกเจ้าหนึงครับเพิ่นไปวางต้นเสา รับเหมาเฮ็ดบ้านนะครับนอกกระท่อมน้อยเฮาเพิ่นก็ว่าเอาไว้ก่อนยามบ่ายๆเพิ่นสิมามุงสันไทยให้ครับ นี่ครับมันกับเจตนารมณ์ผมบ่อยากเฮ็ดสูงปานนี้แต่ว่าพอเบิ่งแล้ว ข้างล่างครับนี่ข้างล่างมันได้เกือบเมตรยี่สิบครับ สามารถผูกเปนอนข้างล่างได้ สามารถผูกเปนอนข้างล่างได้ครับนี่สบายแล้วก็ บันไดเอามาจากกรุงเทพครับไม้เก่าเขานี่ก็เป็นถือว่าสมหวังครับ เพื่อนนี่ผมก็สิปู เพื่อนนี่ผมก็สิปูปูนครับห้องห้องอิฐห้องอิฐเทปูนเป็นหม่องเฮาย่างขึ้นนะครับเนาะนี่ ย่างขึ้นมานี่ปุ๊บ เหยียบปูนบันไดสามขั้นหนึ่งสองสามโอเคนี่ครับ ตัวนี้เป็นไม้มาจากกรุงเทพครับไม้เก่าเพิ่นไม้สักไม้ปูอย่างดีครับเฮาก็มาขัด ขัดท่าชะแลกครับผม ส่วนตัวอีกตะพักหนึ่งให้เป็นสองตะพักครับ ตะพักหนึ่งนี่เป็นห้องนอนครับย่ามจากมานอนอยู่ โป่งน้องหน้าเฮาก็เป็น โดยตามงบครับได้บางหน่อยนึงครับเป็นพื้นซีเมนต์มันห่างเกินไปเดี๋ยวแต่ให้มันแทรก แทรกไม้ คันเหล็กบ่เหลือก็แทรกไม้หน้าสามครับแทรกไปตาม ตามช่องตามช่องนี่ครับเพราะว่ามันห่างโพด อันนี้แข็งแรงขึ้นอยู่ นี่แหละครับ ก็ถือว่าเฮา ได้เถียงนาใหญ่ก็ที่คิดไว้ครับเนาะ แต่กลับไปตามแบบที่เฮาคิดไว้ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาอัปเดตช่วงเพิ่นมุงหลังคาว่าจะเป็นจังไดออกมางามบ่ คอยติดตามครับผม